สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับขวัญข้าวช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เห็นหน้าขวัญแล้วก็ต้องเห็นรถ Ford Ranger แต่งสวยๆ ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็พิเศษสุดมากๆค่ะ ขวัญมีชุดแต่งเอาใจสายออฟโรดที่เราจะไปดูกันนะคะว่าชุดแต่งตัวนี้ค่ะ ขวัญแต่งอะไรเพิ่มมากับลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะรุ่น สี่ ประตูยกสูง XLT สีดำนะคะ รับรองค่ะว่าแต่งดุดันถูกใจสายออฟโรดแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอค่ะ เจ้าตัว XLT สี่ ประตูคันนี้นะคะ เราก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และภายในของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆจากโรงงาน และหน้าจอตัวซิงค์ใหม่ขนาดกว้างถึง แปด นิ้ว พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะให้เราเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วคิดว่าราคาแพงใช่ไหมคะ ไม่แพงเลยค่ะ ตัวนี้เราก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วนเกียร์ออโต้ราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ พิเศษสุดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่น่ารักของขวัญที่ดู YouTube ของขวัญอยู่ตอนนี้นะคะ ขวัญมีโปรโมชั่นค่ะ พิเศษค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ เดือนเลยทีเดียวนะคะ ดูในส่วนของชุดแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของชุดแต่งค่ะ ด้านหน้านะคะ อย่างที่บอกไปต้นคลิปค่ะ เราแต่งเอาใจสายออฟโรดค่ะ โดยการเปลี่ยนกันชนหน้านะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hammer ค่ะ กันชนหน้าเหล็กตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบพิเศษเป็นไฟ แอล อี ดี ทรงเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และถัดขึ้นมาค่ะ ในส่วนของ กระจังหน้านะคะ ขวัญก็เปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะ มีไฟ แอล อี ดี สาม ดวงสวยๆ บนหน้ากระจังแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ที่หน้ากระจังนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกทำสีได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ เดิมของเรานะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ค่ะขวัญอัปเกรดให้เป็นไฟหน้ามาสแตงนะคะ ไฟหน้ามาสแตงของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยไฟ daylight นะคะ ตัววิ่งตัวนี้นะคะ สีขาวนะคะ ไฟตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะคะ และไฟครีบสามครีบด้านในตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟวงแหวนทรงเหลี่ยมตรงนี้เลยค่ะ และ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟหน้าของเรานะคะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าให้ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ สวยๆ special ค่ะ สกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ตัวนี้ขวัญก็ทำสีให้เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะคะ สกู๊ปหน้าตัวนี้เราก็สามารถทำสีได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นยังไงคะ สายออฟโรดของเราขวัญคิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจเริ่มอยากได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ เราแต่งเอาใจสายออฟโรดนะคะ ด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กให้ค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กก็สามารถเลือกลายได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ และตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ตัว เอ ที ทู นะดอกยางตัวนี้นะคะ ก็สวยงามและเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะคะ ถัดมานะคะครอบแก้มตัวนี้เดิมจะเป็นสีโครเมียมค่ะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ match กับ ชุดแต่งของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้จะช่วยไม่ให้รถเป็นรอยขณะที่เราเปิดรถนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ กันสาดข้างมาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ สติกเกอร์ลายสายฟ้านะคะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เบื้องต้นขวัญก็มีให้เลือกเป็นร้อยลายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ roll bar เหล็กตัวนี้เป็น roll bar เหล็กแบบพิเศษนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นครอบไฟท้ายนะคะ พร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี ตัว C ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญเปิดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นแสงไฟ เพราะตอนนี้แดดจะจ้ามากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟตัว C นะคะ แล้วก็เมื่อเราเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ จะมีไฟสีส้มกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับไฟท้ายของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ขวัญถอดเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้า ขวัญก็ใส่คืนให้ทุก ทุกชิ้นเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เจ้า Ford Ranger ของเรานะคะ ก็สามารถบรรทุกได้หนักถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ และกระบะของเราก็ลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ รับรองค่ะว่า สามารถ บรรทุกของไป ออฟโรดหรือว่าไปแคมปิ้งได้เลยนะคะ ในชุดแต่งต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ข้อมือเปิดฝาท้ายพร้อมกับปลายดาบนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้ฝาท้ายของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังไม่พอค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นสติกเกอร์นะคะ สวยๆเก๋ๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังฝาท้ายนั่นเองค่ะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ขวัญก็เปลี่ยนให้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกันชนท้ายแบบพิเศษนะคะ มีห่วงลากเรือเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ และมีห่วงลากจูงสีแดงเก๋ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รับรองค่ะ ตัวนี้ ถูกใจสายออฟโรดสายลุยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูภายนอกกันแล้วนะคะ เราไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะคะ เรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ เจ้าตัว XLT ของเรานะคะ ภายในก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสวยๆเก๋ๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ และ ยังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ น้ำหนักเบาแล้วก็ขับขี่ง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ขวัญนำมารีวิวนะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอตัวซิงค์ใหม่ สามารถดูหนังฟังเพลงได้ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ขนาดกว้างถึง แปด นิ้วเลยทีเดียวค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ เป็นไงบ้างคะ ภายใน หรูหรามีระดับ ไปดูรอบๆตัวรถกันมาแล้ว ขวัญคิดว่าคงถูกอกถูกใจสายออฟโรดแล้วก็สายลุยกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดท่านไหนค่ะ อยากเป็นเจ้าของเจ้าตัว XLT สี่ ประตูคันนี้นะคะ มาโทรติดต่อผ่านขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก ค่ะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ หรือชุดแต่งในแบบต่างๆ ขวัญก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถกับขวัญง่ายๆโดยการโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจองรถกับขวัญปลอดภัยห่างไกลโควิดนะคะ ก่อนจบการรีวิวในวันนี้ขวัญต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ วันนี้ขวัญก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะพาไปดูรถ Ford Ranger แต่งสวยๆในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ